มาบอกดวงชาววันอังคารนะคะ หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน ห้า วันนี้ พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ หนึ่ง มีนาคมชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ หกไม้เท้าค่ะ ไพ่ของคนเก่งเรื่องการงาน มีไฟในการทำงานเสมอ โดยเฉพาะวันนี้ คุณขยันขันแข็งมาก รางวัลของคุณก็คือ ความสำเร็จ ชื่อเสียง เกียรติยศ ความมั่นคง ความมั่นใจนะคะ เป็นรางวัล กว่าจะมาถึงวันนี้ คุณใช้ความมานะอดทน ภาคเพียร ขยัน ที่สำคัญมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ ชัยชนะจึงเป็นของคุณวันนี้นะคะ สมกับความเหนื่อยยากตรากตรำมาประมาณนี้ค่ะ สอง มีนาคมนะคะ คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้า ชาววันอังคารเป็นคนเก่งไม่ว่าหญิงหรือชาย ตำแหน่งงาน ระดับราชินีนะคะ สุดยอดค่ะ ผ่านความ ล้มเหลว มานับไม่ถ้วน ล้มแล้วลุก นี่คือชาววันอังคาร ล้มแล้วลุกเสมอ แล้วคุณสามารถลุกขึ้นได้ วันนี้คุณยืนหยัดอย่างสง่างามค่ะ ด้วยความภาคภูมิใจ เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คุณแก้ไข คุณอดทน นี่คือ ราชินีไม้เท้าตัวจริงค่ะ คนเก่งเรื่องการงาน ชาววันอังคาร Never Die ฉายาไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ไม่มีวันตาย จะล้มกี่ครั้งคุณก็ลุกได้เสมอค่ะ สาม มีนาคมคุณได้ไพ่ The World ไพ่ของคนผู้ผ่านชีวิตมา ทุกรสชาติ ผ่านบททดสอบของการมาเกิด บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคย ทุกข์ ไม่เคยผิดหวัง ไม่เคยเจ็บ ไม่เคยจน ไม่เคยเจ๊ง เรียกว่าคุณยังไม่ผ่าน แต่ชาววันอังคารณวันนี้ คุณได้ผ่านทุกรสชาติของการใช้ชีวิตมาแล้วนะคะ วันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณไม่มีความหวาดกลัว คุณมั่นคงในจิตใจ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณเข้าใจแล้วว่า โลกนี้ความไม่แน่นอน คือ ความแน่นอน ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ วันนี้เรารวย วันหน้าอาจจะจน วันนี้มีความสุข วันหน้าอาจจะทุกข์ ชีวิตจะเป็นแบบนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติธรรมดา คุณเข้าใจแล้วค่ะ คุณไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งนั้นแล้ว การมีชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจถึงความไม่แน่นอน จะทำให้คุณสบายใจร่มเย็นแล้วก็สงบนะคะ สี่มีนาคมชาววันอังคาร คุณได้ไพ่ห้าถ้วย อดีตความทรงจำก็ยังเอามาทบทวนณวันนี้นะคะ ชีวิตเราก็มีได้มาเสียไป ผิดหวังบ้าง สมหวังบ้าง นี่คือวันที่คุณทบทวนในอดีต การเก็บอดีตที่เลวร้าย มาเป็นครู มาเป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า จะทำให้เราเบิกบานไม่ทุกข์ตมนะคะ อดีตไม่ว่าจะดีหรือร้ายมันก็ผ่านไปแล้ว ปัจจุบันที่เหลืออยู่ สำคัญที่สุดนะคะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เชื่อมั่นในการทำความดี ทำดีย่อมได้ดี อนาคตก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ <coughs> ขออภัยมากๆค่ะ วันที่ห้ามีนาคม ชาววันอังคาร คุณได้ไพ่เจ็ดถ้วย ไอเดียต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ เต็มหัวคุณ คุณมีโครงการนับไม่ถ้วน ที่คิดไว้วางแผนไว้ที่จะทำ เรียกว่าทำด้วยความรักทั้งนั้นนะคะ จะทำอะไรคุณก็เอาหัวใจ เอาความสุข เอาความรัก เป็นตัวนำทาง เกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่ถ้วย <coughs> แม่หมอขออภัยมากๆค่ะ คนโสด คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง คุณมีดีหลายอย่าง คุณสามารถเลือกได้ คุณจะดูไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน ความรักดีราบรื่นค่ะ มีโครงการที่จะทำ อะไรหลายๆอย่างร่วมกับคนที่คุณรักนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขของชาววันอังคารค่ะ นั่งคิดอะไรเพลินๆ ว่าจะทำอะไรดีนะ เป็นวันแห่งความสุขจริงๆค่ะ พลังงานของคุณแม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ หมอดูไพ่ยิปซีคำทำนาย เป็นเพียงผู้บอกทาง เป็นเพียงแสงสว่างนำทางนะคะ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จล้มเหลว ยากดีมีจน อยู่ที่ตัวคุณ คุณเลือกได้ คุณเสกชีวิตของคุณได้แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ติชมมาได้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากๆ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วยสวัสดีค่ะ